วันนี้พามาดู Haval Jolion นะครับ รถ เอส ยู วี ตัวใหม่จากค่าย Haval คู่แข่งหลักๆเขานะครับ ก็จะมีแบบ Honda เอช อาร์ วี Toyota Corolla Cross เป็นไฮบริดเหมือนกันครับ การแข่งขันดุเดือดมากช่วงนี้ ดีไซน์โดยรวมนะครับ ผมว่าสวยดีครับผม ข้างหน้านี่ผมชอบมาก แบบตรงนี้แบบไฟมันแบบแปลกดีแบบยังไงเหมือนสิงโตนะแบบดูกว้างๆ กระจังหน้าก็คล้ายๆกับ Haval เอส ซิก ไฟนี่มันมีสีฟ้าๆด้วยไม่รู้คือยังไง แต่ดูแล้วสวยดี น่าจะให้รู้ว่าเป็นแบบไฮบริดอะไรประมาณนั้น ตัว Daytime Running Light นะครับเขาจะวิ่งแบบแบบนี้ นี่ก็เป็นแบบไฟหรี่เขาจะวิ่งแบบเป็นแบบกีบอย่างนี้คล้ายๆขี้ปลานะผมว่า ส่วนไฟต่ำกับไฟสูงก็จะอยู่ในโคมนี้ ผมว่าเขาก็ออกแบบสวยนะ ดูแปลกดี กระจังหน้าเป็นแบบคล้ายๆ เอส ซิก อันนี้โลโก้เขาแบบโนนขึ้นมาใหญ่มาก ตัวนี้แบบเซ็นเซอร์รอบคัน มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ฟังก์ชันความปลอดภัยหรืออะไรมาเต็มครับ ระบบการขับขี่ มีระบบช่วยถอยจอด สาม แบบด้วย เหมือนกับรุ่นพี่เขาตัว เอส ซิก ไอ้ที่แบบเป็นแผ่นสีดำอย่างนี้ก็คือแบบที่จีนเป็นเรดาร์นะ แต่ว่าที่ไทยไม่มีอะไรครับผม เขาก็ทำมาอย่างนั้น มันก็คล้ายๆสติกเกอร์ดำแปะนะ ที่ไทยแบบเขาจะใช้แบบกล้อง เอ ดี เอ เอส ตรงหน้ากระจกแหละครับ คำนวณทุกอย่าง จับเส้นถนน Adaptive จับรถคันข้างหน้าใช้กล้อง เอ ดี เอ เอส ชื่อจริงๆที่แบบสะกดให้ถูกต้องเขาชื่อว่าโจไลออน ไม่ใช่ jolion นะ แต่ว่าเวลาเขาพิมพ์แบบมันเขียนแบบตัว เจ โอ กับใกล้ไลออนเนี่ยมันเหมือนแบบ เราจะสะกดว่า jolion ที่จริงโจไลออน ดีไซน์นี่ผมว่าก็ดูสวยดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Ultra ตัวท็อป มี panoramic sunroof ด้วย ด้านท้ายก็จะประมาณนี้ครับ ก็ดูสวยดีนะ แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมเฉยๆ ไม่ค่อยชอบดีไซน์ท้ายเท่าไหร่ มันดูแบบใหญ่ๆ กว้างๆ แปลกๆ ไงก็ไม่รู้ แต่แบบ detail ไฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แต่งได้สวยดีนะ แต่ว่าผมชอบตัวท้ายของ Haval เอส ซิก ตัวรุ่นพี่เขามากกว่า ผมว่าอันนั้นแบบไฟมันวิ่งยาวมันดูสวยกว่า ท้ายเนี่ยเขาก็จะมีแบบที่ปัดน้ำฝน แต่ว่า Ora Good Cat ไม่มี เห็นเขาบ่นกันว่าไม่มี แต่สำหรับผมผมไม่ซีเรียสนะ มีไม่มีไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นขึ้นธรรมดานะ ไม่ใช่ปุ่มแบบปิดเปิด แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ซีเรียส ตัวนี้แบบแบตเตอรี่เขาก็น่าจะอยู่ข้างล่าง เหมือนกับตัว Haval เอส ซิก หรือเปล่า นั่นไงครับ แบตเตอรี่จะอยู่ข้างหลัง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพัดลมที่แบบดูดแอร์จากห้องโดยสารมาระบายแบตเตอรี่ให้ แบตเตอรี่ของเขานะครับ ขนาด หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์อาวครับ เท่ากับตัว Haval เอส ซิก ช่วงล่างก็เป็นแบบข้างหน้าก็เป็นแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงครับ ช่วงล่างหลังที่เขาใช้เป็นแบบ Torsion Beam นะ ตัวแบบ Ora Good Cat ก็เป็นแบบ Torsion Beam แบบน่าจะแบบ performance น่าจะแบบไม่ได้นุ่มมากนะ แต่อาจจะแบบ firm ๆแบบออกไปทางแบบ Sport เอส ยู วี นิดนึง เดี๋ยวเราต้องมาดูกันครับตอนเราไป test drive ตัวนี้เป็นตัว Ultra นะครับ ล้อแบบ Two Tone ยางขนาด สอง สอง ห้า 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 อาร์ สิบแปด เป็นยาง Goodyear เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่อง เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านี่ก็เป็นแบบเดียวกับตัว Haval เอส ซิก ขนาดเดียวกันครับ ตัวเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกัน แต่ว่าแรงม้าแรงบิดจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่อง เอส เอ แบบไม่มีเทอร์โบ แต่ว่าตัว Haval เอส ซิก ตัวรุ่นพี่เขาเขาจะมีเทอร์โบ แรงม้าแรงบิดก็ต่างกัน ตัวนี้นะครับก็ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร เป็นระบบเกียร์แบบ ดี เอช ที นะครับ เหมือนกับตัว Haval เอส ซิก จะแบบเป็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้าจะมีเกียร์ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวเครื่องยนต์จะมีเกียร์สองตัว ผสมผสานร่วมพละกำลังกันครับ เดี๋ยวไปนั่งข้างหลังดูกัน ก็อย่างแรกที่ผมว่านะ เบาะผมว่ามันนั่งแบบ ผมว่ามันเตี้ยไปนิดนึง แล้วมันทำให้แบบเข่าเราชัน แบบมันทำให้แบบถ้าแบบนั่งระยะนานอย่างเงี้ย ผมว่าเมื่อยนะ แต่แบบพูดถึงแบบสเปซห้องโดยสารนี่กว้างขวางครับ แล้วแบบมันเบาะมันสั้นไปด้วย มันไม่ มันไม่ยาวแบบ มันไม่ยาวเพื่อมารองรับตรงร่องนี้ แบบนั่งนานๆเมื่อยครับ แล้วก็เข่าที่ผมบอกตะกี้แบบมันชัน เบาะเตี้ยๆแบบชันๆอย่างเงี้ยทำให้ผมนึกถึงแบบพวกรถกระบะแบบสี่ประตูนะ แต่อันนี้ก็โอเคครับ ไม่ไม่มาพักตรงนี้ มันลอยอย่างนี้ก็เท้าแขนสบายอยู่ แต่ข้างหลังมันจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ เราก็จะเห็นแบบมุมมองไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ อย่างแบบรถบางรุ่นแถวสองเนี่ยครับ เขาจะสูง แล้วเราก็จะเห็นแบบมุมข้างนอกได้กว้างขวางมากขึ้น แก้วน้ำนะครับ มียางตรงนี้รองรับดีนะครับ น่าจะแบบไม่หกนะแบบน่าจะล็อกได้ดีอยู่ Panoramic Sunroof ยาวมาถึงแบบแถวสองเลย แล้วก็เปิดด้วยนะครับ เป็นไฟฟ้า แต่ตรงนี้ก็เป็น fix ครับ เปิดได้สุดแค่ถึงตรงนี้ จะไม่เหมือน Honda เอช อาร์ วี นะครับ ที่เปิดไม่ได้ แถมม่านบังแดดเนี่ยเขาก็ต้องมาแกะเอง ตัว เอช อาร์ วี ตัวใหม่ ผมเห็นคนเขาบ่นกันอยู่ แต่ว่าผมไม่ซีเรียส คนญี่ปุ่นเขาไม่ซีเรียส ผมก็ไม่ซีเรียส แอร์นะครับ มีแอร์หลังด้วย อันนี้เป็น ยู เอส บี Type A นะครับ ไม่ใช่ Type C ก็ผมไม่ถือ ไม่เป็นไร แอล อี ดี ดีมากครับ แอล อี ดี อันนี้ก็ดูแข็งแรงดีครับ วัสดุดูดีนะ วัสดุดูดี ด้ามจับก็ดูดีครับ ก็โอเคนะ แบบสำหรับผมผมว่าดี แต่ตรงนี้เป็นแบบเป็นพลาสติกปั๊ม ปั๊มเป็นลายเย็บ ไม่ใช่แบบเย็บแท้นะ อันนี้ปั๊มเอาไปครับ ไปดูข้างหน้ากัน ภายในเป็นแบบ two-tone นะ ดูแล้วสวยมาก พร้อมกับ panoramic นี่เป็นเกียร์เกียร์สวิตช์หมุน เป็นเกียร์ปุ่มเหมือน Haval เอส ซิก แต่ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมแบบแก้วน้ำมันนึงมันใหญ่มันเล็กแบบ มันก็แปลกๆนะแบบ แบบคนนึงกินน้อยคนนึงกินเยอะก็ไม่ใช่นะ มันก็ต้องให้เท่ากัน ตัวนี้มีที่วางมือถือนะ พร้อม wireless charge พักมือถือได้ดูดี ซ่อนได้ดี interior นี้ก็ออกแบบได้ดีมากนะ ผมชอบ สวิตช์อะไรอย่างนี้ก็ดูมินิมอลหรูหราตรงนี้ก็เป็นปั๊มเหมือนเดิมครับ รอยเย็บเป็นพลาสติกปั๊ม ตัวกระจกก็ตัดแสงนะครับ อันนี้มี ยู เอส บี Type A ไว้เสียบกล้องติดรถยนต์ให้ด้วย มีที่กันแดด ไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด มีไฟด้วยครับตรงนี้ ดีนะ เข้าท่า ไว้แต่งหน้า เห็นเขาบอกว่าตัวนี้มี Head Up Display ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้มันสตาร์ทรถไม่ได้ครับ อันนี้เขาก็เล่นเล่นสีเล่นโทนนะครับ เป็นแบบสีครีมตัดดำ มันก็สวยดีนะ ดูแปลกดี แต่อาจจะเปื้อนง่ายครับ ถ้าเป็นสีแบบนี้พวงมาลัยนะครับ ได้สองทิศทางนะครับ ผมต้องเช็คให้ดีครับ อันนี้ไฟก็ปรับขึ้นลงได้นะครับ มีทางลงเขาลาดชัน มีปิดเปิด traction ปรับความสว่างของหน้าปัด มีตัวนี้ก็แบบมี adaptive cruise control มีแบบเบรกฉุกเฉิน เตือนรถออกนอกเลนดึงกลับ แบบมีหมดครับผม พวกระบบความปลอดภัยสำหรับตัว Ultra ตัวท็อป ปุ่ม Push Start ก็อยู่นี่นะครับ ซ่อนได้สวยงาม อันนี้เขาก็มีร่องแบบไว้เก็บนู่นเก็บนี่ไม่รู้เอาไว้เสียบอะไร เสียบมือถืออย่างนี้ก็ได้ครับ อืม ก็แปลกดี ใส่อย่างนี้ก็ได้ เออแต่แบบช่องอย่างนี้ผมว่าเขาออกแบบดีนะ แบบเอาวางแท็บเล็ตหรืออะไรอย่างนี้ แต่จะวางอย่างอื่นก็ได้ครับแล้วแต่เรา ที่ใส่ของนะครับ คอนโซลกลาง ใส่ได้ใส่ของได้ระดับหนึ่งครับ พิงก็สบายครับแบบ ตรงนี้มันเป็นแบบคอนโซลแบบ high deck แบบมันจะยกสูง ทำให้แบบเรานั่งสบายครับ อันนี้ก็ที่เก็บเอกสารรถยนต์นะครับ เกะรถ ก็ กว้างอยู่ครับตรงนี้ใส่ของได้เยอะเลย มันดูเล็กนะ แต่มันใส่ได้เยอะครับ ตรงใต้คอนโซลกลางครับ มันจะมีร่องเอาไว้วางของอีกนะ ดูกว้างขวางมาก มี ยู เอส บี อีกสองอันครับ ถือว่าดีมากๆ วันนี้เป็นวันแรกเลยครับ ที่แบบเขาเอาเข้าโชว์รูม ก็ราคาก็ยังไม่ประกาศครับ วันนี้ก็ถือว่ามา preview Haval Jolion คุโมะอยู่ไหนเอ่ย เอ้า ครับ วันนี้ก็พาไปชม ฮาวาล โจไลออน เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สรุปผมชอบนะครับ ผมก็ประทับใจอยู่ ทั้งการออกแบบดีไซน์ ผมว่าก็สวยงามครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบท้ายเขาเท่าไหร่ เครื่องยนต์ระบบส่งกำลังระบบไฮบริดก็ถือว่าทันสมัยอยู่ครับ รถฮาวาล ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ประมาณแบบ ยี่สิบสาม จุดอะไรสักอย่างกิโลเมตรต่อลิตร ถ้าผมจำไม่ผิด รถไฮบริดนี่ผมก็ว่าช่วงนี้ก็มาแรงนะครับ การแข่งขันกันเยอะพอสมควร โดยเฉพาะแบบรถแบบ มินิ เอส ยู วี หรือว่ามินิ crossover แต่ว่าตัว Jolion นี่ผมว่ามันก็แบบดูใหญ่อยู่เหมือนกันนะ แบบไซส์เขาจะดูใหญ่กว่าพวก ซี อาร์ วี Corolla Cross แต่ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นี่ก็ ผมว่ามันก็แบบ รถ Mazda นี่ผมว่ามันก็มันก็ไม่ค่อยแบบ innovative นะครับ เขาไม่ค่อยแบบเอาระบบไฟฟ้า หรือแบบพวกระบบไฮบริดมาเท่าไหร่ เน้นแต่เครื่องแบบ สองพัน ซีซี เครื่องใหญ่ๆ ซึ่งแบบรถปัจจุบันสมัยนี้เขาแบบ downsizing กันแล้ว แล้วเอา เทอร์โบมาช่วย แบบรถ Mazda นี่เขาก็ยังคลาสสิกอยู่ มาแบบ เอาเกียร์ หก สปีดเหมือนเดิม แล้วก็กับเครื่อง สองพัน คือตอนนี้การแข่งขันรถมันดุเดือดครับ มันต้องมีแบบ อะไรที่แบบ มันใกล้เคียงกันหรือระบบอะไรต้องทันสมัย ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ชอบรถไฮบริดมากนะครับ ก็แต่ว่าแบบรถคันนี้ผมว่าเขาก็ทำมาดีครับ Jolion แบบคู่แข่งตอนนี้ก็ดุเดือดมี คู่แข่งนะครับ Corolla Cross เอช อาร์ วี ที่เพิ่งเปิดตัวไปใหม่ เดี๋ยวจะพาไปชมเหมือนกัน เห็น Toyota Cross เขาก็จะมีรุ่นพิเศษออกมาตัว จี อาร์ Sport ตัวนั้นก็ดูแบบน่าสนใจอยู่ครับ ราคาของตัว Haval Jolion นะครับ ผมว่าน่าจะไม่ถึงล้านนะจะผมไม่แน่ใจ อันนี้เดาไม่ได้จริงๆ ต้องรอดูราคาตอนเขาเปิดราคากัน ปกติแบบรถในกลุ่ม เอส ยู วี นี่ผม ส่วนตัวแล้วผมก็เฉยๆครับ ผมจะชอบเป็นแบบเป็นรถ พี พี วี ไปเลยแบบพวก Fortuner แต่จะให้ผมเลือกตอนนี้ระหว่างแบบ Jolion เอช อาร์ วี กับ Cross นี่ ก็เลือกยากนะผมว่า ผมจะออกไปทาง Haval ด้วยซ้ำผมว่าทรงอะไรมันเขาดูแบบเป็นรถ เอส ยู วี ดี Honda เอช อาร์ วี นี่มันจะดูหวานไปนิดนึง ดีไซน์มันได้ครับ รถ Haval แบบโฉบเฉี่ยวภายในนี่แบบ อย่างล้ำแบบกลุ่มลูกค้าบางคนเขาก็แบบ เฮ้ยทำไมมันยังไม่ใช่รถไฟฟ้าอีก คือแบบมันยังพูดอย่างนั้นไม่ได้ครับ มันก็ต้องอยู่ที่ไลฟ์สไตล์กับการใช้งานของเราด้วย บางทีแบบเราไปไหนไกลๆแบบ ไม่มีที่ชาร์จไฟนี่ก็ลำบากนะ ถ้าแบบเรามีเทคโนโลยีไฮบริดช่วยเราแบบได้ไปไกลได้มากขึ้น แถมไม่ต้องแบบนั่งชาร์จแบบอาจจะมีค่าน้ำมัน แพงพอสมควรครับ แต่ว่ามันก็ช่วยเราประหยัดได้บ้าง แต่รถไฟฟ้าก็ดีครับ ผมว่านะแบบมันก็เหมาะกับแบบช่วงยุคน้ำมันแพง หรือแบบคนที่แบบเขาไม่ค่อยลุยมากแบบวิ่งอยู่ในเมือง หรือรถน้ำมันก็ก็โอเคนะครับ แต่แบบ ช่วงนี้มันน้ำมันมันแพง คนส่วนใหญ่เขาก็เลยแบบ มาให้ความสนใจรถไฟฟ้ากันเยอะ ซึ่งก็ดีครับ แต่แบบ แต่ว่าเรื่องแบตเตอรี่นี่อายุการใช้งานผมไม่แน่ใจครับว่ามันจะทนทานหรือเปล่า เราก็ต้องรอดูกัน แต่ถ้าอีกสิบปีอะครับรถไฟฟ้า ผมว่าก็น่าซื้อนะ แบบมันน่าจะ มันน่าจะ advance ขึ้น ก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไป test drive ครับ ตัว Haval Jolion แล้วก็เดี๋ยวจะมี Honda เอช อาร์ วี ด้วยครับ ก็รอติดตามชมกันต่อไปครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม ฝากกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ